ขอบคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ กลับเข้ามาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการ Twilight Show ครับและแน่นอนครับนี่คือช่วง Talk Show ของเรา Talk Show ของเราวันนี้ท่านจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์ไทย ผมใช้คำนี้จริงๆนะครับว่าเป็นความมหัศจรรย์เดี๋ยวสิ่งที่ท่านจะเห็นในรายการนี้ถ้าท่านกำลังชมอยู่ตอนนี้อย่าได้บิดไปช่องไหนเด็ดขาดท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์ไทยเรื่องสมิง
อย่าเชื่อในสิ่งที่เจ้าเห็น มันเป็นสมิงสมิงสมิง
เรื่องซึ่งมหัศจรรย์หนังไทยแห่งยุคเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ ขบวนการของเขาผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ นักแสดงนำเรื่องนี้มาที่นี่กันหมดและความมหัศจรรย์ก็จะมาอยู่ในเวทีนี้ด้วย จากภาพยนตร์เรื่อง สมิงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีวิทย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนั่งเลยครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ เวลาที่ดูงานท่านผู้ชมฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะหนวดเขาแบบนี้แว่นตาแบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะฮะคงเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นผู้กำกับแน่นอนนะฮะเพราะว่าลักษณะการเหมือนคนยังไม่ตื่นนะฮะยังเซอร์อยู่อย่างนี้คงไม่ได้เป็นดารานำแน่นอน แต่ว่าผู้ชายคนนี้กลับเป็นคนที่น่าสนใจมาก ชื่อจริงชื่อคุณนรินทร์ วิศิษฏ์ศักดิ์ครับชื่อเล่นชื่อคุณแป้นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ และที่นั่งอยู่ข้างๆของเขา คงเห็นหน้าเห็นตากันบ้างแล้วคุณต๊อบนะครับคุณอธิวัฒน์ ธีรนิธิศนันท์
ครับผม
นะครับได้เห็นหน้าเห็นตาแต่ตอนนี้มาเป็นตัวแสดงเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทางด้านนี้ยิ่งเห็นยิ่งจำกันได้ใหญ่เลยคุณวิทย์นะครับหรือคุณภูธฤทธิ์ พรหมบันดาล อยู่ในวงการมานานมากแล้ว แล้วก็ อยู่ในเรื่องนี้ในฐานะนักแสดงนำด้วยเช่นเดียวกันส่วนทางด้านนู้นเลยอันนี้เห็นกันจะๆใหม่ๆสดๆคุณเนโกะหรือคุณเนรัญชราเลิศประเสริฐทั้งหมด3ท่านนี้เป็นดารานำในภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ภาพยนตร์เรื่องสมิงเกิดขึ้นได้อย่างไรจากคนนี้
ครับ
มันเกิดจากอะไรหน้าคุณก็ไม่เห็นเหมือนเสือสมิงเลย
Tiger in My Heart นะครับ
นี่
เออ
มันเป็นยังไงในเล่าหน่อย
มันอยู่ในใจตลอดเวลาคือตั้งแต่เด็กๆป้าผมนะครับเขาก็ ป้าเขาชอบเรื่องป่า เรื่องเสือสิงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็จะเล่า ไอ้เรื่องเนี้ยที่พอเขาเล่าปุ๊บมันทำให้เราแบบ เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยเสือมันกลายเป็นคนได้เหรอหรือคนกลายเป็นเสือได้เหรออะไรเงี้ย คืออารมณ์เด็กๆนึกออกไหมครับ
คุณรู้ไหมคุณเล่าเนี่ยมันเหมือนชีวิตผมเลยรู้ว่า
มัน เอ้ยจริงเหรอครับ
สาบานได้ผมไม่ได้มาอวยคุณเลยนะผมอ่านหนังสือของคุณอาจินต์ปัญจพันธ์
ครับ
ผมอ่านหนังสือท่านแล้วท่านจะเขียนเรื่องนี้เรื่องเสือสมิงเรื่องอะไรต่างๆท่านจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องโบราณสมัยก่อนเป็นหนังสือเลยเรื่องฟ้าเมืองไทยอย่างเงี้ยฟ้าอะไรโอ้โหอ่านแล้วกลัวเสือสมิงเนี่ยกลัวแบบที่คุณพูด
ครับ อืม อืม
มันอยู่ในใจ
ครับ
มันอยู่ในใจคุณด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
10 ปีที่แล้วคุณเคยคิดมาทีหนึ่งก่อนว่าอยากจะทำแต่มันทำไม่ได้เพราะ
ไม่พร้อมในหลายๆอย่างนะครับคือว่า สำหรับผมมันเรื่องนี้มัน ถ้าทำมัน ไม่เกิดก็ตาย เพราะฉะนั้นหมายความว่าไอ้ตัวเอกเนี่ย มันออกมาแล้วมันต้องจริง มันต้องเชื่อได้10 ปีที่แล้ว ผม คอตก
ทำไม่ได้
มัน ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
CG มันไม่ได้
มันยังไม่พร้อม
มันไม่พร้อมทำยังไงก็ไม่ได้
ครับมันไม่พร้อมสำหรับไทยเรา
บทเรื่องนี้คุณเขียนป่ะ
ใช่ครับ
บทดีไหม
สุดยอด
คุณกล้าพูดออกทีวีอย่างนี้เลยว่าคุณเขียนเองแล้วคุณบอกสุดยอด ทำไมคุณกล้าพูดว่าสุดยอดอ่ะ
คือผมแลกมันด้วยชีวิตเลยนะครับ มันฉีกทิ้งไปหลาย บทแล้ว แล้วก็ มันไม่ใช่แค่เราคิดว่ามันดีแต่เราทดสอบแล้วว่ามันดี หมายความว่ามีคนมาร่วมดูร่วมอ่าน จนเราแน่ใจว่ามันทำได้ มันทำได้ดีมันทำแล้วสนุกแน่ เราถึงตัดสินใจ
โครงคร่าวๆของสมิงที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเสือสมิงที่มีความเครียดแค้นมนุษย์
ครับ
มนุษย์ก็เครียดแค้นเสือสมิง
ใช่ครับ
ต่างคนต่างเครียดแค้นซึ่งกันและกันต่างคนต่างตามล่าซึ่งกันและกัน เหตุผลของการตามล่าของฝั่งหนึ่งมีเหตุผลของอีกฝั่งก็มีเหตุผล แต่เหตุผลใครจะดีกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวต้องไปดู
ครับ
ตัวแสดงในเรื่องนี้คุณวางในใจยังไง
คนที่ ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องให้เราเนี่ยนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ต้องเป็น ป่าไม้หนุ่มเพิ่งจบเพิ่งเข้าทำงาน แล้วก็ยังกระตือรือร้นยังอยากรู้อยากเห็นพอได้ยินเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องลึกลับลี้ลับเนี่ย เขาก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที แล้วเขาก็ถูกมอบหมายโดยบังเอิญให้เข้าไปสืบ เรื่องราวในหมู่บ้านที่เกิดเหตุเสือกินคน ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ย เขาลือกันว่าเสือตัวนี้มันคือเสือสมิง นะครับ
พอเราคุณพูดอย่างนี้ขึ้นมาไอ้ป่าไม้ที่กระตือรือร้นคนนี้คุณเลือกใคร
นี่เลยครับตอบ
ตอบ ทำไมถึงเป็นตอบครับในความรู้สึกของคุณทำไมถึงต้องเป็นตอบ
คือมันมีองค์ประกอบ2อันนะครับ อย่างแรกคือเขา ถ้าทางเขาตอนที่เขามาแคสมาเราดูตัวเนี่ย เขากระตือรือร้น เขาใส เขาซื่อเขา ครับพี่ผมเนี่ยคือ ประมาณนั้นคือป่าไม้หนุ่มที่เพิ่งจบ
ผมว่าหน้าตาเขาสอนรู้สอนเห็นนะฮะ อารมณ์นะฮะอารมณ์คือหน้าตาเขาอยากรู้จริงๆนะฮะแรกที่เห็นบทอยากเล่นไหม
อยากเล่นเลยครับ
อยากเล่นเลยเพราะ
หนึ่งคือจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นตัวเขาเรียกไม่ใช่ตัวละครนำ
ใช่
พอมาเรื่องนี้พี่แป้นให้เกียรติเรานำเลยท็อปนำเลยปฏิเสธได้อย่างไร
ใช่
ใช่ไหมครับก็เลยยิ่งอ่านบทแล้วยิ่งรู้สึกว่า ท้าทายครับเพราะหนึ่งพี่แป้นต้องการความใส ความไม่ใช่การแสดง เรามาเป็นนักแสดงแต่เราต้องไม่แสดงพี่แป้นบอกเลยว่าถ้าเอาแสดงพี่ไม่เอานะ ท็อปต้องเล่นให้เป็นสุชาติ
ในเรื่องคือสุชาติเป็นป่าไม้หนุ่มไปพบความจริงว่าในหมู่บ้านที่ว่ามีเสือกินคนที่เจ้านายสั่งให้ไปดู
แต่ตัวเองก็ไม่เชื่อครับตัวเองก็ไม่เชื่อด้วยความที่อยากรู้ว่ามีจริงเหรอลองของไงอยากลองของก็เลยโดนเจ้านายส่งไปเพราะเจ้านายเองก็คิดว่ามันเรื่องไร้สาระ ไม่น่ามีอะไรหรอกไปเถอะให้
ให้มันสิ้นเรื่องซึ่งดาวใช่ไหมเขาบอกมาก็เข้าไปดูไส้สิ้นเรื่องซึ่งดาว
ไป ครับ
เห็นบทชอบ
ครับ
เข้าไปแสดงลำบากไหม
เพราะว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงเนี่ยสบายกว่าทีมงานเยอะ สบายกว่าเยอะมากครับเพราะหนึ่งเนี่ยคนที่เหนื่อยสุดเนี่ยคือพี่แป้นอยู่แล้วพี่แป้นต้องดูทุกอย่างถางป่าทั้งป่าครับนาเพื่อทำ location เพื่อถ่ายเนี่ย แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราแค่นั่งรถไปถ่าย มันไม่เหนื่อยมากครับแต่ว่าเหนื่อยตอนที่ต้องทำยังไงเพื่อจะให้ไม่เหมือนเป็นการแสดงทั้งที่มันคือการแสดงนี่คือโจทย์ที่พี่แป้นให้มาทุกวันทุกครั้งที่ไปถ่าย
เท่าที่ฟังมานี่คุณได้แล้วตอนนี้ในเรื่องเนี่ยที่ผูกพันจริงๆไอ้เสือตามล่าคนคนตามล่าเสือมันเกี่ยวกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
พรานเนี่ยในที่คุณเขียนไว้เขาต้องมีลักษณะยังไงเขาจะต้องเป็นยังไงคุณถึงจะถูกใจ
ประเด็น อันสำคัญเลยก็คือว่าเขาต้องเป็นพ่อ ที่พร้อมที่จะปกป้องครอบครัว เป็น Family Man ปกป้องเมียปกป้องลูก ยอมสละทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อเมีย แล้วก็เพื่อคนในหมู่บ้าน character ที่ถัดมากันก็คือเขาต้องเป็นฮีโร่ หมายความว่าก็คือความเสียสละตรงนั้นแหละ
ตัวนี้เป็นตัวเอกเลยนะครับ
เป็นตัวเอกครับ
เป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งนอกจากท็อปซึ่งก็เป็นตัวนำ
ครับ
และนี่เป็นตัวเอก
ครับ
คุณเลือกวิทย์ ทำไม ผมงงจริงๆว่านี่ผมไม่ได้ว่าวิทย์นะครับวิทย์ต้องเข้าใจผมนะวิทย์กับผมสนิทกันนะครับ ผมไม่ได้ว่าเลยผมมาเห็นเขาอย่างที่คุณพูดจริงๆแต่โดยหลักการเวลาคุณทำหนังคุณต้องไปเลือกดาราดังดาราใหญ่ดาราอะไรก็แล้วแต่ เอามาขายให้มันเต็มที่แต่คุณเลือกนักแสดงไม่ได้เลือกดารา
ครับ
คุณเลือกนักแสดงทำไม
ก็ อย่างที่บอกนะครับอาต๋อย ผมเห็นความเป็นนักแสดงจริงๆของเขา ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือสเปคทุกอย่างเนี่ยมันล็อกมาที่เขาเลย ผม
เป็นพ่ออบอุ่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ดูหุ่นเนี่ยท่านผู้ชมผมอยากให้ยืนเห็นหุ่นจริงนะหุ่นอย่างกับนักกล้ามไม่ใช่อย่างอะนักกล้ามชัดๆท็อปเนี่ยหนุ่มๆนะฮะไปยืนกับวิทย์ยังเหนื่อยนะเหนื่อยไม่ถึงกับแพ้หรอกแต่เหนื่อยอะ
ยังแพ้เลยครับ เหนื่อยครับ
คือเขาแมนสุดๆล่ำสุดๆเท่สุดๆพูดไม่รู้เรื่องสุดๆสมเป็นลูกผู้ชายแท้เลยพูดอะไรแต่ที่มันมากพอเขาเห็นตัวเนี่ยเขาก็ชอบใจใช่ไหม
ใช่ครับ
แรกสุดชอบใจมากเลยเฮ้ยวิทย์นี่ได้เราเรียกเขามา cast เลย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เรียกเขามา cast มาไหม
ไม่มา
ไม่มาครับ ทำไมเขาเรียกไป cast ไม่ไปมันเรื่องอะไรพ่อวิทย์
คือ มันมีอดีตครับเกี่ยวกับเรื่อง cast งานอะไรพวกเนี้ย คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เขาจะมีคนเนี่ยโทรมาบอกว่า พี่ไป cast งานไปอะไรให้หน่อยอะไรแล้วก็ เราก็ไปเสร็จไปถึงก็ เราก็ไป cast ไปอะไรเสร็จพอสุดท้ายก็ไปเรียกฝรั่งมาใช้งานอย่างเงี้ยแล้วบอกแล้วจะมาเรียกเรามา cast ทำไม
อ๋อ
เป็นปม
มันมีอดีตฝังใจอยู่เลยไม่ยอมไปแคส
หลังๆมาก็เลยไม่เอาแล้วถ้าอยากใช้ก็ ใช้มาเลยไม่ต้อง cast
อ่า
แล้วยอมเลยเหรอครับ
อันนี้คือ พอเขาปฏิเสธเนี่ย ผมก็บอกว่าใช่แล้วคนนี้
ยิ่งอยากได้ใหญ่เลยถามจริงๆนะเสร็จแล้วเข้ามาเล่นเป็นตัวพรานใหญ่ของเราเนี่ยพอเข้ามาเล่นไอ้ใช่เลยคนนี้พอเล่นจริงมันใช่ไหม
ครับ ใช่ยิ่งกว่านั้นอีก
เหรอ
ครับ
ได้ความต้องการอย่างนั้นทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ความเข้าใจในบท
เขามีพลังในการแสดงนะครับ
อืม อืม
มีพลังอย่างสูงอย่างเช่นว่ายกตัวอย่าง
อืม
มันมีซีนหนึ่งที่เขา คร่ำครวญร้องไห้อยู่กับศพคนรักเนี่ย
ครับ
นะครับอันนั้นเราถ่ายตอนกลางคืน
อืม
มีคนในกองถ่ายรวมทั้งเอ็กซ์ตร้าทั้งทีมงานเนี่ยเป็นร้อย
อืม
นะครับ พอเขาแบบ พอถึงจุดไคลแม็กซ์ของเขาเขาร้อง ออกมาเนี่ย ป่าทั้งป่าสงัดเงียบกริบ
โอ้โห
ขนลุกหมดทุกคนในกองถ่าย
เขาทำได้
เขาสงบสยบป่าได้
โอ้โห เฮ้ย
มีมนต์นะมีมนต์
มีมนต์
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกคุณไม่ต้องไปเอาตังค์จากเขาวิทย์คุณต้องให้ตังค์เขาด้วยซ้ำโอ้โหเขาพูดกับคุณกันไหนคุณเห็นบทนะฮะเสร็จในที่สุดเขาก็เลือกคุณถูกไหมฮะ
ครับ
พอคุณเห็นบทชอบบทไหม
ชอบครับ
คุณเล่นเป็นอะไรยังไง
ก็ เล่นเป็นนายพราน
อืม
นายพรานที่จะไปล่าเสือสมิง
อืม ชอบไหม
ชอบครับ
อย่าเอาตังค์เขา
ไม่เอาครับ
คือเขาไปเล่นเสร็จแล้วเขามาบอก โอ้โหพี่ต๋อย หนังผมเรื่องนี้เล่นผมไม่ได้แต่หัวก็เล่นมันดีสำหรับผมมากๆนี่คือคำพูดของเขา
โทษนะพี่อะไรนะ รับไปหมดแล้วเหรอ
รับไปหมดแล้วอ๋อเลยอ๋อรับไปหมดแล้วเลยผมอ๋อไม่ใช่พอกันนะฮะนักแสดงกับผู้กำกับพอกันนะเพราะฉะนั้นได้จ่ายคุณได้แล้วได้ตัวนี้ละ
ครับ
คุณต้องได้ตัวลูกสาวลูกสาวซึ่งจะต้องเขาจะต้องหวงแหนต้องรักใคร่มากๆทำไมคุณเลือกเนโกะครับ
คือผมอยากได้เด็กที่กำลังจะโตเป็นสาวแล้วก็มีความเป็นไทยดูเป็นไทย ไม่ค่อยเน้นเรื่องสวยนะครับบอกตรงคืออยากให้ดูเป็นไทย
เนโกะเขาว่าเธอไม่สวย ฉันชัดเจนมากเลยเขาเน้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะตอนที่เนโกะถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้นะตอนนั้นเนโกะอยู่มอะไรคะ
ม.3 ค่ะ
ม .3 เท่านั้นนะครับในปัจจุบันนี้เนโกะอยู่
ม.5 ค่ะ
ม .5 แล้วนะครับ
คือพี่ต่อยครับไม่ได้เน้นเรื่องสวยแต่เผอิญผมได้โบนัส สวยด้วย
อ๋อโชคดีได้สวยด้วยเนโกะฉันพูดผิดนะ
ครับ แล้วก็คือต้องคือทั้งหมดทั้ง3คนเนี่ยนะครับต้องมี character เหมือนกันอย่างหนึ่ง คือ ใจแกร่งแล้วก็มีความเป็นฮีโร่ ทั้งพี่วิทย์ที่เป็นพรานท็อปแล้วก็เนโกะเนี่ย ทุกคนมีความเสียสละมีความเป็นฮีโร่
วันหนึ่งที่เขาเรียกหนูไป cast หนูจำได้ดีเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นที่หนูไป cast หนูก็จะจำได้มีคน cast ก่อนหน้าหนูหลายคน
หนูเป็นคนสุดท้ายค่ะ
ใช่และระหว่างนั้นที่ cast ออกมาผู้หญิงทุกคนที่ cast บทหนูเดินออกมาเขาจะทำอะไรออกมาคะ
ค่ะ เขาร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้ออกมาทุกคนจากห้องหนูสงสัยไหมคะ
ค่ะ หนูกลัวค่ะ
หนูกลัว หนูถามไหม
หนูอยากถามแต่หนูไม่กล้าเพราะเหมือนเขามาแบบ อยู่อย่างเงี้ยทุกคนเลยหนูก็แบบ
ทุกคน
เอ้ยเขาเอาเข้าไปทำอะไรทำไมออกมาแบบนี้
เฮ้ยเขาไปทำอะไรกันเนี่ยเราเพิ่งม.3 เองนะแล้วเราจะไหวแล้วขนาดพวกพี่ๆเขายังร้องขนาดนี้นึกในใจ่ใช่ไหม
ใช นึกในใจ
เขาเข้าไปปั๊บเขาบอกให้หนูทำอะไร
น้องน้องอ่านบทยังอ่ะเขาถามหนูอย่างนี้หนูก็บอกว่าอ่านแล้วค่ะ เขาก็อ่านแนะนำตัวนะ ค่ะ ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมต้องดุขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอไปไปมามาก็ cast ไปเนี่ยน้องมันต้องร้องไห้อะ ร้องไห้ ด้วยความที่หนูไม่เคย cast ภาพยนตร์เลยไม่เคย cast อะไรเลยหนูก็แบบ ร้องยังไงอะ ด้วยความตรงนั้นกลัว เขา action ปุ๊บร้องเลย
เอา
ร้องเอง
กลัว
กลัวเขาร้องเลย <laughs> ร้องเลย ขนาดไม่เคยเลยนะหนูไม่เคยอะไรทั้งสิ้นแต่พอเขาบอกร้อง
ไม่เคย ร้อง
ร้องเลย
เขาสั่งอะไรทำหมดเลย
ร้องเยอะไหม ร้องเยอะไหม
ร้องเยอะค่ะแบบ
ร้องเยอะ
เขาบอกว่าเนี่ย ตอนที่เขาเข้าไป cast เขาก็บอกอธิบายก่อนว่าเนี่ยเราเข้าไปในป่านะอยู่ในป่าเดี๋ยวมันจะมีเสือโผล่แว่ออกมาอย่างเงี้ยเขาบอกหนูอย่างนี้หนูก็เดี๋ยวพี่จะเป็นเสือให้ หนูก็โอเคค่ะเขาก็แว่แว่แว่อย่างเงี้ย ตอนแรกหนูจะขำแต่หนูกลัวพี่เขาอยู่หนูก็เลยร้องไห้
อ๋อ ก็คุณได้ตัวแสดงอย่างนี้มา
อันที่จริงผมเข้าใจผิดนะครับ ผมนึกว่าเก่งนะครับ
<laughs> กลัวกลัว
ที่แท้กลัว
แต่ว่าได้ใช่ไหม
ได้เลย
พอมาเล่นได้เลย เด็กม.3 แท้ๆนะฮะในตอนนั้นนะภาพยนตร์เรื่องนี้พอถ่ายทำเสร็จท่านผู้ชมมันไม่ได้มีแค่นี้ อย่างที่พูดเรามีใช่ไหมมีคุณวิทย์ซึ่งเป็นคุณพ่อ ได้เล่นกับคุณพ่อเข้าจากคุณพ่อ ได้รับความรู้สึกนั้นไหม
เล่น ได้ค่ะพี่วิทย์เป็นคนที่ส่งอารมณ์เก่งมาก
เหรอ
ส่งอารมณ์แบบ แค่เขามาจับตัวเราเรารู้สึกว่าเอ้ยเขารักเราเขาห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาโกหกเขาโกหกค่ะ
ค่ะเขาโกหก
เขาเป็นคนอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะคือพอ action ปุ๊บ ความเป็นพ่อเข้ามาสุดฤทธิ์แบบ ห้ามใครทำอะไรหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้รู้สึกเลย เล่นกับน้องเป็นไงบ้างครับ
ใช่
ก็น้องเขาเป็นเด็กที่เก่งนะครับ เก่งมากๆอย่างเป็น อย่างฉากที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเขาในบ้านที่มัน มีไฟไหม้แบบอย่างมโหฬารเลยน้องเขาก็ standby รออยู่ข้างในไม่กลัวไฟเลยเราต้องบุกเข้าไป ใจถึงมากครับ
เหรอครับ จริง ๆ กลัวไหมคะ
กลัวค่ะ
กลัวครับแต่ว่ากลัวผู้กำกับมากกว่าครับระหว่างไฟกับผู้กำกับผู้กำกับบอกอย่าไปไหนก็ไปครับ
กลัวผู้กำกับมาก
ถ้ามันไหม้ก็ตายไปแล้วนะ เอาอารมณ์นั้น เรามีตัวแสดงเรียบร้อย เรามีบทเดินมีทุกอย่างเดิน ต้องมี เสือ
ครับ
ตอนนี้การที่จะต้องมีเสือเนี่ย เวลาทำ CG คุณเลือกยังไงคุณเลือก
Here come the Twilight.
เจ็บแต่ส่วนเจ็บล้วนโลนเจ็บหนัก ต้องสูญเสียคนรัก คนรักเธอมาจากไป
มันเป็นเรื่องแรกของผม ผมไม่รู้มันจะเป็นเรื่องสุดท้ายหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมจะได้ทำหนัง เพียงแค่เรื่องเดียว ผมจะให้มันหมด ผมจะทำให้ดี ผมจะไม่ยอมเสียเวลาเปล่า ผมจะไม่ยอมทำหนังแล้ว ไม่สนุกหรือว่า ผมอาย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ทาง YouTube ครับผมณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นะครับหนึ่งในพิธีกร Twilight Show ครับ ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเข้าถึงเราได้ทั้ง 4 คนตลอดเวลาครับ ทาง BornTvOfficial ครับ อย่าลืมนะครับบอกต่อๆกันเข้ามากดติดตามเราได้ และจะมีความสุขตลอดเวลาในช่อง BornTvOfficial ครับ